สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้มาร่วมพิธีบวงสรวงมงคลกับคุณเอกศักดิ์สิทธิ์คัมภีร์บาดาลนะคะ ที่ปราสาทพิมาย
ซึ่งเราเตรียมงานมาที่นี่เพียงแค่กี่ชั่วโมง <laughs>
<laughs> เขาเรียกปุ๊บปั๊บรับโชค
ใช่อันนี้แหละเจ็ดเลขเจ็ดนะครับสำเร็จทุกอย่างนะครับสถานที่ตรงนี้คือสถานที่บ้านเกิดของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
อ่า อืม อ๋อ เป็นบ้านเกิดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เอาแล้วที่เสียมเรียบนั่นไม่ใช่เหรอคะ
อันนั้นคือท่านถูกอัญเชิญไปปกครองที่เสียมเรียบ ที่พระนคร
อ๋ออ่ะได้รู้ประวัติค่ะ
ครับ จริงๆก็คือท่านเป็นคนบ้านเรา
อ
นะครับ พอืสิ้นกษัตริย์องค์ก่อนนะครับเขาก็เลยต้องหาคนสืบเชื้อสาย
ม ค่ะ
แล้วก็เลยมาอัญเชิญพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดไป
อ๋อ เอาดีเลยเพราะว่าพี่เคยฝันถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแล้วพี่ก็ใช่ไปไหว้ถึงเสียมเรียบเลยนะ
อันนี้
แต่สุดท้ายเนี่ยมามาเฉลยคุณเอกวันนี้ว่าอ้าวจริง ๆ คือบ้านเกิดอยู่ที่นี่
เดี๋ยว มันมันจะทำให้ขนลุกอีกแล้วนะพี่แหม่มไม่รู้ว่าทุกคนขนลุกกันไหม
อ๋อ
รู้สึกยังไง
แต่แต่อันนี้อันนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้อ่ามีเหตุแล้วก็มาที่นี่
อ่า ใช่
อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเราตั้งใจที่พนมรุ้ง
พนมรุ้งนะจริงๆเราตั้งใจที่พนมรุ้ง
เมื่อ วันเนี้ย วันเนี้ยจะต้องทำพิธีบวงสรวงที่ปราสาทพนมรุ้ง
เราเลยมูฟแบบประมาณใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเคลื่อนทัพมาตั้งหลักที่นี่เลย
เออ โอ้โห
นะครับ กลายเป็นลูกหลานพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่จะต้องนำทัพจับศึก
ก็